เดี๋ยวก็ทดสอบให้ดู ว่าเจ้าคันนี้จะแรงกว่า150มากน้อยแค่ไหนนะ
ก่อนจะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจนะให้มีเกมน่ารักน่ารักมาแนะนำนะครับ ชื่อเกมว่า Full Farm นะฮะ เล่นง่ายมากๆ นี่มังกรบินมาก็ยิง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 ให้มันแตกนะครับ หรือถ้าใครสนใจที่จะเล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่เกมนี้ก็จะมีมากมายในเว็บนี้นะครับ มีเป็นเกมมวยอะไรพวกนี้นะฮะก็ไปลองดูกันแล้วกัน และถ้าใครสนใจอยากเล่นเกมนี้นะครับ ให้แอดไลน์เข้าไปเลยนะครับ พิมพ์ @369th อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ
สวัสดีทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2T MotoBike ฮ่าฮ่า วันนี้เราก็จะไปดมกลิ่นควัน โอ้หอม เฮ้ย ควันหอมวะเนี่ย คันนี้ TZ เนี่ย คันข้างหน้าผมก็จะเป็น TZR 250 ซึ่งดูง่ายๆท่อออกดากนะครับ มันมีความโก้เก๋อะสำหรับโมเดลนี้นะ ผมว่าท่อออกดากนี่แหละ เนี่ย ตามกันไปเลย เดี๋ยวก็ทดสอบให้ดู ว่าเจ้าคันนี้จะแรงกว่า150มากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวก็รอชมแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นถ้าจะรับชมคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์หนึ่งแชร์นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ แม่งเสียงกับสี่สูบนี่ยอมรับเลยเดินเบานะ เบาเปิดเบาเปิด ไอ้ยะ อย่างดึงอ่ะ เท่จัด ได้ครับได้มันมียาวใช่ไหมตรงเนี้ย โอเค จะถึงเวลาแล้ว
ตรงนี้เลยไหม
ได้ครับได้
หรือจอดก่อน มันจะยาวไปแล้วโค้งหน่อยนึงแล้วก็ยาวอีก
ได้ครับได้ตรงนี้ก็ได้
ต้องจอดไหมไม่ต้องจอดแล้วเนาะ
ไม่ต้องจอดอะค่อยๆไหลไปพร้อมๆกัน
ถ้าจะให้ซัดก็บีบแต่ก็ได้หรือยังไงอะ
ได้ครับได้ แต่เขาจะซัดให้ดูคุยกันละ เขาไปนู่นแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ปั๊มคันเร่งอะไรเลยแป๊บนึงเดี๋ยวรอก่อน รอเขานำมัน โอ้ก็ไม่รู้ว่าตรงไหนเล่นได้ปะ โอ้โห โดนแดกแล้วโดนแดกแล้ว โอ้ย เอาเรื่อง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  เสียงเพราะเนี่ย โอ้โหเหี้ยอย่างแรงเลย โอ้เจอรถ ทดสอบอัตราเร่ง2-3 เกียร์นะ อร่อยเฉย เสียงเพราะเสียงเพราะชอบมาก เหมือนออโต้รู้จะติดเสื้อนะ ใส่เสื้อขาวมาด้วย <laughs> เฮ้ยหนุกดีหนุกดี แซดกับ250นะฮะมันดีนะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ ซัดให้ดูแค่แยกเมื่อกี้เฉยนะครับ เนี่ยดูดิเดินเบาดูเสียงเดินเบา ก็ รอติดตามชมในการที่จะเห็นรถแบบนี้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งในถนนก็รอดูกันก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะอันนั้น เดี๋ยวจะมี ให้ชมกันอย่างแน่นอน สำหรับเจ้าพวกนี้ที่จะได้กลับไปโลดแล่นบนถนนอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ ถ้าใครชอบสายนี้นะครับรถเก่าๆยุค 90 นะครับกดติดตามช่องผมไว้เลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ เฮ้ยเสียงเพราะว่ะแต่กับเสียงสี่สูบ มันขึ้นลงแบบสลับใช่ไหมนะไม่รู้เหมือนกันอ่ะหรือว่าจุดระเบิดพร้อมกันวะ ต้องไปศึกษาอีกทีนึงฮ่าฮ่า ทำไมมันเหมือนสี่สูบจัง งง การจุดระเบิดหรือเปล่า เนาะ
ผมว่าเสียงมันจะเหมือนสิ
ผมมันจะเหมือนการจุดระเบิดนะใช่ไหม ตอนเร่งมือเมื่อกี้นะใช่ไหมรอบต้นๆผมว่านะ เหมือนสี่สูบมากๆเดี๋ยวลองไปศึกษาสักทีใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะขออนุญาต ขอสไตล์สักทีได้ไหมข้องใจอ่ะเขาอยากฟัง แป๊บนึงเนี่ยดูนะ เนี่ยการเดินเบา อ่ะ เห็นไหมตอนที่เร่งบู๊ไหม เห็นไหมได้ยินเสียงไหม เนี่ย ไอ้รอบต้นๆมันแบบวู้วู้วู้แปลกๆแต่เมื่อกี้ว่าเปิดเป็นไงมันนะตี๊ด
ขนาดไม่ฟิตนะรถเนี่ย
ใช่ไหม ถ้าเครื่องฟิตจะกว่านี้เนาะ
ไปหนุ่ม200กว่า
จัดกว่านี้ เกิน180 ไมล์แน่นอนเน่
อันนี้มัน เดิมๆมันจะเป็น
ครับ
180ได้แหละ
ใช
แต่ว่ามันไปเกินเพราะมันจะมีตัวกล่อง
่
สีแดงๆเนี่ยเอาไว้ปลดรอบความเร็ว
ว้าว
ใช่ครับถ้าไม่ใส่อะมันจะได้แค่180
อ๋อที่ใช่ไหมนี่กล่องเหรอครับ
ใช่ครับเป็นกล่องปลดความเร็วเฉยๆ
อ๋อ เพิ่งทราบเพิ่งทราบ
ถ้าติดอ่ะเพราะญี่ปุ่นมันมีกฎหมาย
ใช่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 
ก็ต้องใส่เพื่อปลดรอบเปิดความเร็ว
อืม
ตอนนี้ก็ทะลุอ่ะแต่แค่ตอนนี้เครื่องมัน
น่า
ไม่ได้
โหแต่เมื่อกี้มันจริงซัดเมื่อกี้สนุกสนุก
ตรงเสียงมันด้วยแหละ
<laughs> ใช่ผมชอบเสียงเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้หวาน